แม่น
นี่บ่เซียนกระบี่มือหนึ่ง
นี่ครับ
ดาบมือหนึ่ง
แม่นไปคุมเอาจากไหนวะน่ะ
เรียนหนังกินเราเว้ย
สิเฮ็ดไก่ใต้น้ำ
ลุกแล้วครับพลังก่อน
โอ้ยจัดเลยครับผมจัดเลยนี่ของแซบวะเนี่ยไก่ใต้น้ำ
อู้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 
เนี่ย
พ่อมาโดงครับ
เอา
อะไรเนี่ย
ไม่ได้ใจมากครับ
เฮ้ย
ได้มาแล้วไหนล่ะ
โอ้ยกระแต่มาในปลาเลยเนาะไก่ปลานี่ไก่ปลาเลยครับนี่
ไปลักไก่วัดหรือเปล่า
โอ้โหแล้ว
ว่าย
นี่บ่กระบี่มือหนึ่งเจ้าบ่
ครับผม
นี่อ่ะมือหนึ่งเลยนี่
บ้า
นี่แหละนี่แหละเนี่ย
ของแท้เจ้าไปคู่เอาจังไหนวะ
โอ้ยใส่วิชาตัวเบาเนาะ
เอ้ยคือเจ๋งเด้อวะ
เหาะมากนี่เหาะมากครับเหาะแล้วก็ จับไก่มาเลยแม่น
นี่บ่เซียนกระบี่มือหนึ่ง
นี่ครับ
ดาบมือหนึ่ง
แม่นไปคู่เอาจังไหนวะน่ะ
เรียนหนังกินเราเว้ย
สิเฮ็ดไก่ใต้น้ำเฮ็ดให้แน่เฮ็ดเป็นบ่นี่
เฮ้ยเฮ็ดให้น้องกินแน่ไป
เฮ็ดเป็นบ่
ไก่ใต้น้ำมาดิ
แม่น
เอ้ย
ว่ายจะเก็ดแนวไหนเนาะวันนี้เนาะ
เอ้า เฮ็ดเป็นแล้วเนาะคุณหมอโตเฮ็ดได้ทุกอย่างเฮ็ดแซ่บทุกอย่างเลยครับนี่
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไหนกินมันนะสามไก่เด้อเจ้าสามไก่เด้อ
แม่น เอ้า ร้อยสามให้เรียบร้อยเดี๋ยวเอากระบี่บีเอากระบี่มากัน
เออโอเคโอเค โอเค
เอาเลยครับนี่จัดการให้เรียบร้อย
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับมาพบกับครัวมะโด่งอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดไก่ใต้น้ำครับพี่น้องต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ ต้นซัมซีมครับหนุ่มร้อยเอ็ดครับผม แล้วก็มีนายพลังกรครับนายพลังกรก็มาครับกระบี่มือหนึ่งครับ ได้ไก่มาได้ทางไหนบ่ฮู้ ไปลักไก่วัดมานะครับมื้อนี้มาให้ครัวมะโด่งเฮ็ดให้กินนะครับ มื้อนี้แต่เสียดายอย่างเดียวครับแบตโหลดเตี้ยบ่อยู่ครับ จักไปใส่ถือเมียดานอนห้องไห้อยู่บ้าน มาบ่ได้ก็เลยบ่ได้เข้าทายน้ำเลยครับมื้อนี้ เมนูไก่ใต้น้ำก็เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดไว้กินกับแกล้มครับไว้แกล้มเหล้าแกล้มเบียร์ สำหรับไว้ต้อนรับ แขกไปไทยมานะครับ ก็เฮ็ดง่ายๆครับ ต้ม ในหม้อหนึ่งครับ เชิญแซ่บครับพี่น้อง เฮ้ยร้อนสั่นเฮา
กู โอ้ย
นี่ครับ อือหือห่อนด้วยเนี่ย
น้ำสอง
ลุกแล้วครับพลังก่อน
โอ้ยจัดเลยครับผมจัดเลยนี่ของแสบวะเนี่ยไก่ใต้น้ำ
เคยกินอยู่บ่
เคยกินแล้วเนาะเคยไป ปราบชาละวันอยู่จุดที่ระเบิดน้ำเนาะ อันนี้คือ
เอาไว้กัน
ไก่ใต้น้ำ ของแท้เลยนี่ นะไก่ของแท้ไก่บ้าน
นี่ละ
แซ่บอีดี หอมหอมหมดแล้ว
กล้องเอามาใกล้ๆกันมาใกล้ๆ
เออมึงมึงมึงยังมึง เออเป็นยังไง คุณแล้ว ฮ้อนแล้วบัดนี้
มันฮ้อนว่ะ
ของแซ่บมันต้องฮ้อนอย่างนี้แหละครับแต่ของเย็นมันอีกอย่างหนึ่ง นะ นี่แหละแค่นี้ก็พอ
ดี
ไม่ต้องเอาหลาย
เอาเอาเอา
เออ
เอาล้างก่อนสิมึง
มา
ว้า
ทำสิม
ของแท้ตัวนี้
เอานี่
โอ้ยของแท้
อาหารบ้านเฮาล่ะนี่
นี่เฮ็ดเป็นตาแซ่บนะพี่
อาหารบ้านเฮาบ้านเฮา
อันนี้ไทยทั้งไหนเฮ็ด
ฮะไทยสีเกต
โอ้ยของแซ่บเนี่ยเนี่ย
เออ สีเกตของแท้ มานี่เออเดี๋ยว
เฮ้ย
กินไป มึงเป่าไหนก่อน
อืมแซ่บแซ่บอืม
บ่เป่าเว้ย
อืมอืมอืมอร่อย
บ่เป่าลวกปากเด้
อืม อืมอืมมันคนป่า มันเหม็นเนี่ยอืม
อู้อู้อยู่สั่นบ่เบ้อตายแล้ว
โอ้แซ่บแซ่บ
อู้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 
โอ้แซ่บอยู่
โอ้ได้ไก่
อู้อู้อู้
ไก่วัดบ่เนี่ย
โอ้สุดยอด
ฮะ
ได้ไก่วัดมาบ่อ้าย
ไก่วัดไก่วัด
โอ้ของแซ่บเลย
นู่นน้ำมือหลวงตามากครับ หลวงตาเลี้ยงไว้ไก่ส้นเขา
บ้านเฮากับกลับบ้านเนาะ สงกรานต์ปีใหม่เนาะ
แม่นเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่ล่ะบ้านอ้าย
ไปพ่อหมู่อยู่บ้านเนาะ ครับครับ
ที่นอนบ้านได้เนาะ
แต่ว่ารัก
กินหอดหนาหนาว
ไก่รักแซ่บแซ่บสุดเด้อ
รัก
อืมไก่
ไอ้เรื่องไก่รักมันแซ่บอยู่แล้วบ่ต้องห่วงดอก
โอ้โห
ไก่ซื้อบ่ค่อยแซ่บ
มันมันจะรับ
ไก่รัก
เฮ้ยว่าว่าแต่บักแบตโหลดเตียนด้วย
เออเออย่านเนี้ย
ฮะ
ย่านเนี้ย
ได้ข่าวว่ามันมันมันหนีเมียว่ะ
เนี่ย เนี่ย
เออ
เออดึกเมียมันตีว่ะ
เออ
อืมเนี่ยมันเนี่ยมันโหดเนี่ยมันเนี่ย
เนี้ยป่าเนี้ยป่าอย่าง
มันคุยกันเสมอมัน
พี่
เออ
นี่ว่ามันทะเลาะกันเด้
มาบอก
พี่รีบไปก่อน
แม่
โทรมาหาข่อยว่าเมียป่า
เออ
อืม
หามเอ้ย
บอกว่ามาถ่ายคลิปกับบ้านเนี้ย
แม่
ให้ยุ่งเงี้ยเงี้ยอยู่ท่าน
ต้องบอกว่าเห็นมัน
เห็นมันแล้วมันน้อยใจเมียเจ้าของ
เอาอย่างสั่นบ่ไอ้
แม่เมียมันก็บอก
เกี่ยวปัญหาครอบครัวอยู่
เมียมันบอกหายถ้ามันโพสด่ามันเสมอเสมอเนาะ
ว่า เอาเอาจวดจวดไอ้
เออ เห็นมันมาเป็นคนบ่มันคือมันคือเป็นคนแคะมันก็ด่าเอาด่าเอาเนาะเออ
เจ้าเอ๋ยยังว่าจีละมันบ่ได้มันขายขนมโคกบ่
อีหลี นี่ผมมาหามันทุกคืนเกรงใจอยู่มันด่าผัวมันยังกับหมูกับหมาเนาะ
ฮะ
ป๊าด ซุมห่านี่ หลอกหลอนกูฮอดในฝันเลยติ
เออ
มันขายขนม
สงสารมันอยู่สงสารมัน
มันขายขนมโคกบ่มันคือว่าคนแขก
เนี่ย กับพ่อแม่มันเป็นขายขนมครกเนาะ
เนี่ย
บ่
ตั้งแต่เกิดน่ะพ่อแม่ขายขนมครก
ป๊าด เดินทางของข้าแต่ว่า
มันก็เลยกลายเป็นคนแคะ ก็สงสารมันอยู่มันเกิดมามันก็มี
โอ้
โอ้ยแซ่บหลายอ้ายแซ่บหลาย
เมียเมียก็ด่ามันซุมื้ออยู่
บอกพื้นมัน
อืม
แซ่บหลายอ้ายแซ่บหลาย
นักเมียมันอยู่แถวนี้บ่แค่แม่บ่เห็นในตาบอด
แซ่บบ่ แซ่บบ่เนี่ย
อืม โอ้แซ่บอีหลีว่ะแซ่บ
แซ่บ เออ
แซ่บ
ฝากกล้องให้พี่น้องมันนะ
ฝากช่องนี้เด้อครับฝากช่องผมเด้อช่องผมเมื่อช่องนายพลังกรเด้อครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามช่องผมใน YouTube TikTok TikTok นำก็ฝากที่ได้ไลฟ์สดคุยกับพี่น้องเนาะตอนนี้มันมี
อ่า ซื้อหยังซื้อหยังซื้อหยัง
ซื้อพลังกรนั่นแหละ
พลังกร
เออพลังกรที่ซื้อบ่มีนายเด้อช่อง
อ่า
TikTok
อ่าพลังกร
แต่ว่าช่อง YouTube มีมีมีนายนำนายพลังกร
ทำไงบ่ทำไงบ่พลังกร
ทำไงแหละเนาะน้องเออล่องน้องมามาล่ะล่องน้องมาผมมาล่องน้องมาครับ
เออโอเค เอาเนี่ย น้องไม้ครับมาวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
ต้นซัมซิมครับร้อยเอ็ดบ้านเฮา ครับมาเล่นมาเที่ยวน้ำครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวครับฝากเนื้อฝากตัวครับครัวมะโด่งครับผม
มามาเล่นมาเที่ยวน้ำเลยครับวันนี้
มา หาอ้ายไส้ไอ้มาโดงเนาะครัวมะโด่งฝากติดตามช่องอ้ายเพิ่น
โอ้จากจากปีหรอวะเฮาบ่ได้มานั่งกินกันจังซี่
อืม
ก็หลายปีหลายสิบปีลำเศร้าปีลำบ่เคยพ้อกันจัก
อืม
โอ
เทียโอ้้ย
ยห่าเอ้ย
พอเราพ้อกันอ้าย
ฝากน้องชายเลยนะครับ
ครับผม
ฝากน้องชายนะต้นครับต้นซัมซิม
พอเราพ้อเพิ่นพอเราพ้อเพิ่นเดี๋ยวเพิ่น
ทำทีม
อ่า
เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ด
ช่องบ่ช่องบ่ช่องบ่
เออ
กับข้าวให้กินแซ่บแห้ง
อ่า อืม
ผมหมอจะกลับมาจากเขมรนี่
ครับ
เออ
โอ้ได้กินกับข้าวเพิ่นก็แซ่บพ่อพ่ออ้ายพระรากรนี่โอ้ยแซ่บแห้งแต่ว่าเสียดายผมบ่ได้พ้อกับไอ้แบท
อืม อืม
เออ
ไอ้แบทอยู่ไสเนาะวันนี้
เอ้ย
นั่นเลยให้ได้ข่าวว่า
คลิปหน้าคลิปหน้าคลิปนานมา
ว่า ได้ข่าวว่าผิดกับเมียข่อยกันผิดหวังไงโอ้ยตายแล้ว
โอ้ มันย่านเมียมันย่านเมียอย่าเว้าดังเลย
แม่น
เครียดเด้หมอเครียดเด้ถ้าบอกว่าย่านเมียน่ะ
ครับผม
ครับผมถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเลยนะครับกับช่องครัวมะโด่งนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ TikTok ก็ครัวมะโด่ง Facebook ก็ครัวมะโด่งนะครับเข้าไปดูผลงานพวกเราได้นะครับวันนี้สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
กินต่อกินกินกิน
อืม
อู้เดือด